คนนะคะต้องออกมาสร้าง personal branding หรือแสดงออกความเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้แล้วนะคะ ประโยชน์นะคะ เยอะแยะมากมายเลย เพราะไม่ว่าวันนี้คุณจะประกอบสัมมาอาชีพอะไร หรือคุณทำธุรกิจอะไร ครูอยากบอกว่าอันดับหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ personal branding หรือแบรนด์ของคุณนะคะ เพื่อมันจะได้ตอบได้ว่า คุณทำธุรกิจอันเนี้ยทำไมลูกค้าต้องมาหาคุณ นี่คือความสำคัญที่เป็นความสำคัญหลักๆ ในการที่เราออกมาบอกออกมาแนะนำให้กับโลกรู้ว่าเรานะคะมีตัวตนในโลกใบนี้ในแบบไหน ครูอยากจะบอกว่าการสร้าง personal branding หรือเป็นแบรนด์ตัวตนที่แท้จริงของเรา คุณจะไม่เหนื่อย ทำไมถึงไม่เหนื่อย เพราะการเป็นตัวตนที่แท้จริงอ่ะ มันมีความสุข มัน enjoy มันจะไม่รู้สึกว่าเราฝืนหรือบังคับหรือพยายาม มันจะเป็นธรรมชาติ ถ้าใครสนใจให้ครูนะคะ เป็นโค้ชนะคะ แอดไลน์หาครูได้เลย ครูให้ราคาพิเศษวันนี้เท่านั้นนะคะ 9,999 บาท รีบเลย